เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 19 สิงหาคม วันนี้ครับเรามาอัปเดตข่าวสารด้านตลาดนักเตะของทีม เริ่มกันเลยที่ความคืบหน้าของฟลาบิซโอ โรมาโนกับเรื่องของสกอตต์แม็กโทมิเนกันก่อนนะครับโดยจากรายงานมีการเผยว่าตอนนี้ฟูแล่มกลับมาเข้าสู่การเจรจาดึงตัวสกอตต์แม็กโทมิเนไปร่วมทีมอีกครั้งแล้ว หลังเคยถอนตัวออกไปเมื่อช่วงประมาณ 2 สัปดาห์ก่อน อย่างไรก็ตามครับในตอนนี้คาดว่าฟูแล่มจะยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าเดิมเข้ามาให้กับแมนยูไนเต็ดเราพิจารณา ด้วยที่ในเรื่องของราคาขายนั้นทางกองทัพปีศาจแดงยังคงย้ำจุดยืนนะครับคือต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์ซึ่งกับข้อเสนอรอบก่อนนั้นฟูแล่มยื่นมาแค่ 20 ล้านปอนด์นั่นเองครับทางด้านอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจสกอตต์แม็กโทมิเนเช่นกันก็คือนาโปลีโดยฟลาบิซโอ โรมาโนก็ย้ำเลยนะครับว่าอันโตนิโอคอนเต้ต้องการที่ตัวแดนกลางชาวสกอตรายนี้ไปร่วมทีมอย่างมากด้วยที่นาโปลีจำเป็นต้องขายนักเตะออกจากทีมเสียก่อนเพื่อนำเงินมาซื้อแม็กโทมิเนซึ่งกับข้อเสนอรอบก่อนที่พวกเขาเคยยื่นมานะครับก็เป็นการขอยืมตัวและก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่ก็ถูกแมนยูไนเต็ดปฏิเสธไปแล้วครับและก็ได้รับแจ้งว่าจะขายขาดเท่านั้นด้วยทั้งนี้ครับกับความสนใจในตัวแม็กโทมิเนจาก2สโมสรที่ว่ามาเนี่ยครับทางฟลาบิซโอ โรมาโนก็ให้น้ำหนักไปทางฟูแล่มมากกว่าที่มีโอกาสได้นักเตะไปร่วมทีมเนื่องจากว่าฟูแล่มน่ะมีเงินอยู่ในมืออยู่แล้วครับแต่กลับกันนาโปลียังต้องขายนักเตะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือไม่ด้วย เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวในดีลของมานูเอล อูการ์เต้นะครับโดยจากอัปเดตล่าสุดนั้นทางฟลาบิซโอ โรมาโนก็ยอมรับว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตัวนักเตะเนื่องจากว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยังไม่ยอมลดราคาลงมาทำให้สถานการณ์ของนักเตะยังคงเหมือนเดิมครับโดยที่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นได้ใน 2 กรณีก็คือ 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องปล่อยแดนกลางออกไปเพื่อเพิ่มที่ว่างและก็นำเงินจากการขายไปซื้ออูการ์เต้ครับในราคาเต็มที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งเอาไว้เลยส่วนอีกกรณีนะครับก็คือต้องรอให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงลดค่าตัวลงมาเท่านั้นครับ เราไปต่อกันที่ความคืบหน้ากับเรื่องของฟากุนโด เปเลสตรีกันบ้างนะครับที่ตอนนี้ใกล้จะได้ต้นสังกัดใหม่เต็มแก่แล้วโดยฟลาบิโซ โรมาโนครับก็ได้ออกมาเผยว่าทางพานาธิไนกอสทีมดังในลีกกรีซตอนนี้กำลังเข้าสู่การเจรจาขั้นสูงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับถึงการดึงตัวฟากุนโด เปเลสตรีไปร่วมทีมโดยที่กองทัพปีศาจแดงของเราก็พร้อมจะปล่อยปีกวัย22 ปีรายนี้ออกจากทีมเช่นกันซึ่งทางโรมาโน่นะครับก็เชื่อว่าดีลนี้จะแล้วเสร็จอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยนอกจากนี้ครับอีกสื่อใหญ่ของอังกฤษอย่าง The Atlantic ก็เผยเช่นกันนะครับว่าตอนนี้การเจรจาปล่อยตัวฟากุนโด เปเลสตรีคืบหน้าไปมากแล้วโดยที่ยังติดแค่เรื่องค่าตัวเล็กน้อยครับซึ่งถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะเรียกเงินค่าตัวไม่สูงนักแค่ในหลัก10ล้านยูโรหรือประมาณ8ล้านปอนด์ซึ่งก็เท่ากับตอนที่ซื้อมาเมื่อ4ปีก่อนเดะเลยนะครับแต่ก็จะขอใส่ออปชั่นแบ่งเปอร์เซ็นต์การขายครั้งต่อไป 40-50% เข้าไปด้วยครับทำให้ทางพานาธิไนกอสกำลังเจรจาต่อรองกับเรื่องนี้อยู่ เรามากันที่เรื่องของมาคัส แรดฟอร์ดกันนะครับกับรายงานของ Give Me Sport สื่อกีฬาชั้นนำโดยจากอัปเดตครับมีการระบุว่าในตลาดนักเตะรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ปล่อยกองหน้าวัย27 ปีรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนครับภายหลังการประชุมทีมในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ทั้งนี้ครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็จะเอาผลงานของมาคัส แรดฟอร์ดในซีซั่นนี้เป็นตัวตัดสินว่าควรจะปล่อยออกไปหรือเปล่าครับในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งแน่นอนว่าหากผลงานยังคงไม่เป็นท่าเหมือนในซีซั่นก่อนสโมสรก็พร้อมจะเปิดรับฟังข้อเสนอที่เข้ามาทันทีโดยทาง Give Me Sport ก็ยังได้ย้ำด้วยนะครับว่า 2 หัวเรือใหญ่ของ Ineos อย่างเซอร์จิม แรดคลิฟและก็เซอร์เดฟ เบลฟอร์ดก็เชื่อว่ามาคัส แรดฟอร์ดนั้นเหลือโอกาสสุดท้ายแล้วครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเซอร์เดฟ เบลฟอร์ดมือขวาของเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง BBC ถึงการสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้งในยุคนี้ ซึ่งเขาเองก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในการจะเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังการจากไปของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่คุณภาพทีม drop ลงไปอย่างมหาศาลในช่วงหลายปีหลัง แต่ทั้งนี้ครับเขาก็เชื่อว่าแฟนบอลคงจะเข้าใจได้ว่าการสร้างทีมฟุตบอลมันไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ต้องใช้ความอดทนที่สูงมากๆด้วยโดยเซอร์เดฟ เบลฟอร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ว่า ผมขอใช้คำว่าปรากฏการณ์สำหรับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาเป็นแบบนั้นแหละ เมื่อคุณดูทีมฟุตบอลทั่วไปไม่มีทีมไหนหรือว่าผู้จัดการทีมคนไหนประสบความสำเร็จต่อเนื่องยาวนานได้ยาวนานเท่ากับเขาอีกแล้ว ผมจะขอยกตัวอย่างก็คือโอลิมปิกลียงที่พวกเขาได้แชมป์ลีกเอิง7สมัยติดต่อกัน นั่นแหละที่เราจะนิยามพวกเขาว่าปรากฏการณ์เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในโลกของฟุตบอลในยุคนี้ถ้าจะให้ใกล้เคียงก็มีเป๊ป กวาร์ดิโอลาและก็คาร์โล อันเชลอติคือโค้ชประเภทนั้นแหละ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์และหาได้ยากที่จะทำทีมให้ประสบความสำเร็จได้อย่างยาวนาน พวกเขาทั้งสองคนใกล้เคียงมากๆ ด้วยพื้นฐานแล้วสโมสรฟุตบอลจะประสบความสำเร็จได้ประมาณ 3-4 ปีต่อเนื่อง และผลงานก็จะตกลงไป แต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันทำได้มากกว่า 20 ปี นั่นเป็นมาตรฐานที่สูงมากๆ ผมจึงต้องใช้คำว่าปรากฏการณ์มันเกินกว่า 25 ปีที่เซอร์อเล็กซ์ทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลจดจำไปแล้ว และเมื่อโค้ชคนใหม่เข้ามา มันจะเป็นเรื่องยากที่คุณจะไม่ถูกเปรียบเทียบ เพราะมันยิ่งใหญ่มากจริงๆ แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนบอลสามารถเข้าใจได้แล้วว่า การจะทำทีมฟุตบอลทีมหนึ่งให้ประสบความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องใช้ความอดทนที่สูงมากในการพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับในยุคนี้ด้วยแล้ว เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโจชัว เซิร์กซีกองหน้าชาวดัชของทีมนะครับที่เพิ่งจะซัดประตูชัยในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกโดยทางเซิร์กซีครับได้ออกมายอมรับว่าเขาไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อยที่ถูกใช้งานเป็นตัวสำรองในเกมกับฟูลแลมรวมถึงการที่พูดถึงนุสซามัสลาอุยและก็มาไทส์เดลิกที่ทั้ง 3 คนเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาก่อนตอนที่อยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกโดยที่เขาเชื่อว่าทั้งสองรายจะทำได้ดีอย่างแน่นอนไม่มีอะไรต้องกังวลครับนอกจากนี้ทางเซิร์กซีก็ยังได้พูดถึงการได้ร่วมงานกับรุดฟานิสเตรอยว่านี่คือสิทธิพิเศษของการอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวครับทางโจชัวเซิร์กซีได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ผมมั่นใจว่าผู้จัดการทีมก็มีเหตุผลของเขาล่ะในการจะให้ผมเป็นตัวสำรองในเกมแรก แต่ผมก็ไม่ใช่คนเรื่องมากอะไรนะ มันเป็นการเลือกของเขาและเขาคงคิดมาดีแล้วล่ะ และกับการเปิดตัวของผมมันก็ออกมาค่อนข้างดีด้วย การย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะนะ สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกกังวล แต่สำหรับผมนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก ดังนั้นการตัดสินใจมาที่นี่ผมทำได้ง่ายๆเลยล่ะ ไม่มีความกังวลเลยแม้แต่น้อย กับทั้งนุแซมัสดาอุยและก็มาไทส์เดลิก ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าทั้งสองคนจะทำให้ได้อย่างยอดเยี่ยมกับการมาที่นี่ อย่างในเกมกับฟูลแลมมัสดาอุยก็เล่นได้ดีมากๆ ส่วนเดลิกก็เข้ามาเติมพลังงานให้กับเราในช่วงท้ายเกม และแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมล่ะที่มีคนคุ้นเคยกันอยู่ในทีม แต่ก็นั่นแหละทุกคนในทีมต่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น นุสแซมัสราอุยเพิ่งมาถึงแค่สัปดาห์เดียว เขาถูกส่งลงสนามทันที และมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเล่นได้ทันทีแบบที่เขาทำ ทุกอย่างมันดูธรรมชาติมาก ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่พิเศษในเกมของเขา เขาเข้ากับทุกสถานการณ์ เขาเป็นคนแบบนั้นแหละ และเขาก็ยอดเยี่ยมจริงๆในเกมกับฟูลแลม และผมก็ไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนของผมอย่างแน่นอน ส่วนการได้มีรุดฟานิสเตรอยอยู่ที่นี่มันเป็นเรื่องพิเศษอย่างไม่ต้องสงสัย ซึ่งในฐานะกองหน้ามันก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่เราจะเจอใครสักคนที่เราเห็นเขาเล่นมาก่อนตอนเป็นเด็ก แต่ที่นี่มันก็ไม่ใช่มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น ทุกคนที่นี่ต่างทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกคนทำได้ดี แต่แน่นอนการที่มีรุดฟานิสเตรอยอยู่น่ะมันเปรียบดังสิทธิพิเศษที่เราได้รับนั่นแหละ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ